ขออภัยที่เมื่อกี้ขาดไป เล่นต่อกันเลย เป็นไง แล้วกดผิดเป็นเล่นใหม่ เฮ้ย ใครตดวะ ตดซะดังเชีย ไปใส่นี่เอื้อเบนชิเบยตายดีกว่าเย่ หาตรงไหนวะ ฝุ่นชัดๆฟัดฉิดๆยักษ์น้อยร้อยลีลามาเร็ว มึงเห็นกูตัวเล็กหรือไงวะ โนทุย ยักษ์มาข้าก็ไม่กลัวเพราะข้ามียักษ์ และข้าก็มีนางจี นินจา เมื่อกี้เป็นมุกโอ้โห ยักษ์กลัวแล้ว ยิงเลยสมุน เดี๋ยว วิ่งตัดวิ่งตัดวิ่งตัด มับ ชิบ หลบแบบดิจิตอล สึก หลบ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  โอ้ยเกือบ ตายไอ้ควาย โอเค แต่ถามทำไมไม่บุกสักที ก็เตรียมตัวประชากรคอนไก่ ประชากรคอนไก่แม่น้ำสายใหญ่กำลังไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างถนนที่มีร้านสากลที่กำลังกินมดทุยทุย นี่คุณแรปหรือคุณเล่นเกมมันเนี่ย ช่างมันเถอะ ตีมันเร็วตีมันเร็วตีตีตีมันเร็วตีมันเร็วตี ไอ คลิปกูจบไปหนึ่งคลิป เพิ่ง5 นาทีไอ้สัส มาแล้ว ไม่กลัวไม่กลัว มามามา นินจามาแล้วฮ่าฮ่าจอด ตีไม่เดิน ดิชดิช ดิชดิช หลบแบบดิจิตอล ไปครับ โจมตี ตึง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  ตึงดึง ดึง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  ดึง เด็กกระทอยลี ก็ขอจบเพียงแค่นี้หรือเปล่า up skill ก่อน up skill ก่อน รีบไปไหนตัว เยอะตึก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 ตึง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  up skill ครับ ค่อนข้างที่จะช้ามาก ช้ามากช้าเสือดเสือด อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าทีมเราหมดอยู่แล้ว เนี่ยสามแถวนี้จำเป็นหมดสองแถวนี้มีจำเป็นหนึ่ง สองสาม เอ้ยหนึ่งสองสองอันนี้ไม่จำเป็นหนึ่งหนึ่งสองสามสามนี้จำเป็นมาก โอเค ขอปิดตัวลงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีกัดสวัสดีไก่ไก่อะไรไก่เจ๊ตัว ไปละเออ